สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Nada Tarot ค่ะ วันนี้จะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไรนะคะ ให้กับคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ของอาจารย์นะคะ แต่เราก็จะแบบ มาดูพลังงานไพ่กันนะคะ ดูว่าวันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะของอาจารย์เนาะ โอเคไพ่ The Emperor แล้วมีอะไรอีก อาจจะแบบเหนียวเหนียวลื่นๆหน่อยนะคะสำหรับไพ่สำหรับนี้ The Fool นะ แล้วก็ไพ่6ไม้ เอ้ยไม่ใช่6ไม้นะคะ เป็น6ดาบนะ แล้วก็ไพ่ Temperance The Emperor Temperance ตอนนี้นะดูจากพลังงานไพ่น่าจะเป็นเรื่องของ คนที่ ทำงานในระดับแบบ มีความเป็นผู้บริหารน่ะ หรืออะไรบางอย่างนะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ได้อะThe Fool มีความรู้สึกว่าคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คุณจะได้มีการเดินทางหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานบ้านช่องหรือย้ายงาน ก็ได้นะคะ ความเป็นเจ้าของกิจการหรือคนบางคนที่อาจจะทำงานที่รับราชการหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ บางคนถ้ารับราชการคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้าย ไปทำงานในอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นการที่คุณรอคอยจังหวะเวลาที่จะออกเดินทางแล้วในณเวลานี้นะคะ แล้วยังไงอีกนะคะThe Hermit เนี่ย ตอนนี้เหมือนคุณกำลังรอคอยคำตอบ อะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณเกิดความเปลี่ยนแปลงก็ได้ ซึ่งตัวของคุณเองอ่ะ เหมือนคุณมีเซนส์หรือมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเซนส์สัมผัสได้ ว่าคุณจะได้งานนั้นมา หรือคุณจะได้สิ่งนั้นมาก็ได้อ่ะ เหมือนคุณรู้อยู่แล้ว เพราะคุณมีเซนส์สัมผัสอะไรอย่างเงี้ย ว่าคุณจะได้มันเข้ามา และ ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาแล้ว คุณก็ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้กับอะไรง่ายๆในชีวิตอะนะคะ แล้วก็ Queen of เหรียญ ก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ มีความเป็นคนเก่ง มีความเป็นคนฉลาด แล้วก็ดูแบบ เหมาะสมและคู่ควรกับอะไร ใหม่ๆ หรือกับสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับมาด้วยก็ได้ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความชาญฉลาด หรือคุณดูโดดเด่นในสายตาของใครๆ ในเรื่องของความรู้ความสามารถก็ได้นะคะ Knight of Wands เนี่ยชีวิตหน้าที่การงานของคุณจะพัฒนาขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะ หรือคุณจะได้ ไปทำงานในตามความใฝ่ฝันของคุณก็ได้ เพราะเป็นไพ่ของการงานที่ขึ้นมานะคะ อะไรที่เคยขัดสนขาดแคลนหรือยากลำบากในการใช้ชีวิตนะคะ ในเรื่องราวต่างๆของคุณต่อไปนี้นะคะ คุณจะได้พบกับความสุขนะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่มีความขัดสนขาดแคลนนั้นแล้วนะคะ ที่อาจจะเคยมีน้ำตา ที่อาจจะเคยร้องไห้ หรือที่อาจจะเคยเสียหลักกับการใช้ชีวิตอะไรมา ต่อไปนี้นะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวนะคะ จักรวาล หรือสิ่งที่คุณไปอ้อนวอนร้องขอไปนะคะ ได้เคยร้องขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมีนะคะ พระแม่ทุรคานะ พระแม่คงคา หรือ พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรใดๆก็แล้วแต่ที่คุณไปขอท่านเหล่านั้นน่ะเขาดลบันดาลประทานพรให้คุณแล้วนะคะ คุณจะได้รับเข้ามาแบบล้นๆมากๆ ได้รับความสุขความสำเร็จความสมหวัง ต่อไปนี้ถ้าคุณเคยใช้ชีวิตที่ยากลำบาก คุณก็จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณได้เคยสร้างสมทำคุณงามความดีเอาไว้ เหมือนถึงช่วงเวลาที่จะประกาศผลคุณงามความดีที่คุณได้ทำมา คุณจะได้กินบุญเก่า หรือคุณจะได้แบบ ประสบความสำเร็จ เพราะคุณมีความขยัน หรือคุณตั้งอกตั้งใจที่จะแบบ ทำสิ่งเหล่านั้นน่ะ สั่งสมเอาไว้อะ แล้วมันได้ใช้ประโยชน์ในณปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ ก็คือสิ่งเหล่านั้นสิ่งดีๆอ่ะมันจะมีเข้ามานะคะ เข้ามาโดยที่คุณอาจจะไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน หรือคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่น่าจะได้แล้วอ่ะ แต่ก็จะมีคนมาหยิบยื่นให้คุณอ่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่แบบ เป็นที่หนึ่งอ่ะ The Empress อ่ะ เป็นคนที่ โอ้โห เพียบพร้อมนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตอ่ะ ได้อยู่ดีกินดีนะคะ มีความอวบขึ้นด้วยก็ได้ <laughs> เมื่อคุณได้อยู่ดีกินดีอ่ะ คุณดูเป็นคนที่สวย มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ทรัพย์สมบัตินะคะ คุณสมบัติหรืออะไรต่างๆ โอ้ คุณดูเลิศเลอ perfect ค่ะ คือคุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์มากมายที่สุดถ้าคุณคาดหวังเอาไว้นะคะ เนี่ยปัญหาอุปสรรคที่มีจะถูกขจัดปัดเป่านะคะ คุณจะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าคุณจะมองว่าอุปสรรคปัญหามันมีเยอะมากมายเลยนะที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ต่อไปนี้นะคะ เหมือนคุณไม่ต้องพยายามอะไร แต่ก็จะมีคนเอามาส่งมอบให้คุณ ในตอนที่คุณแบบอยากได้หรือพยายามมันอาจจะไม่ได้อะแต่เมื่อคุณแบบพยายามไปจนหมดแล้วนะตอนนี้คุณรู้สึกนิ่งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำเต็มที่แล้วอะคุณเริ่มที่จะแบบเลิกสนใจสิ่งนั้นหรือสิ่งที่คุณโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับการประกาศผลเหมือนทุกคนแบบ ร่วมส่งพลังร่วมส่งกำลังใจหรือทุกคนแบบโฟกัสมาที่คุณน่ะเหมือนยกย่องชมเชยคุณด้วยซ้ำไปว่าโอ้โหคุณเป็นคนที่แบบ เก่งกล้าสามารถแข็งแกร่งมากๆอ่ะ อาจจะเพราะคุณเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พรนั่งสมาธิ ขอพรหรือว่าทำอะไรต่างๆด้วยหัวใจและด้วยความมีสติปัญญาของคุณจริงๆนะคะเลยทำให้คุณได้หลายสิ่งหลายอย่างมาจากความพยายามจากความอดทนของคุณจากความขยันหมั่นเพียรน่ะ คุณดูเป็นอะไรที่แบบว่า คือก็ต้องบอกว่าดูเฉิดฉายมากๆอ่ะคุณไม่สนอะไรใครทั้งนั้นถึงแม้ว่าคุณจะใช้ชีวิตคนเดียวคนอื่นๆก็อาจจะชื่นชมคุณไปแล้วก็มีความอิจฉาคุณไปด้วยแต่คุณก็ไม่สนคนเหล่านั้นนะเขาอาจจะแบบมองอะไรยังไงเกี่ยวกับคุณอ่ะแต่คุณเป็นประเภทแบบสวยเลิศเชิดหยิ่งอ่ะฉันไม่สนใครทั้งนั้นอ่ะในเมื่อ คุณมีความเก่งกล้าสามารถอยู่ในตัวแล้วอ่ะคุณสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ไพ่ของสามไม้ค่ะ อะไรที่คุณรอคอยอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะมีความแบบ เหมือนมีปาฏิหาริย์อะเพราะมันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับ อยู่ๆแบบเฮ้ยคุณได้รับรู้ข่าวสารอะไรที่แบบมาด่วนมาเร็วมาก็คือข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่นั่นแหละนะคะมันจะมาแบบสายฟ้าฟาดเลยอะสายฟ้าแลบอะมาแบบรวดเร็วทันใจอะประหนึ่งแบบว่าโอ้โหไม่คาดคิดเลยอะว่าอยู่ๆคุณจะได้รับการประกาศผลความสำเร็จเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตมากๆเลยค่ะคุณจะมีความร่าเริงสดใสนะคะ บางคนก็ อะไรที่คุณรอคอยอยู่หลายๆอย่างมาดูกันค่ะ เรื่องที่คุณรอคอยมันคืออะไรนะคะ ในเรื่องของการงานจริงๆด้วยนะคะ เพราะไพ่ไม้มาเนี่ยคือเรื่องของการงานนะ คุณจะประสบความสำเร็จถึงแม้คุณจะได้มันมาช้า แต่คุณก็จะได้บางคนไปสอบงานอะไรใดๆไว้อะแล้วอยู่ๆเขาก็มาบอกว่าคุณได้งานนี้นะ ให้คุณมารายงานตัววันที่1นี้อะไรอย่างเงี้ย คือเขากำหนดวันมาให้คุณเลย คุณก็งงเป็นไก่ตาแตก เฮ้ย เป็นไปได้ไง ฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้แล้ว แต่กลับมาเรียกตัวฉันเฉย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคุณอาจจะงง เพราะคุณก็อาจจะเห็นว่าก็มีคนที่ดีกว่าคุณ หรือมี ลำดับที่อีกไกลกว่าจะถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ๆพอถึงคุณขึ้นมา มันก็คือมาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบไม่คาดคิดอะ มันเกิดขึ้นแบบราวปาฏิหาริย์น่ะ และคุณก็จะได้เดินทางไปทำงานนั้นในทันทีอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาของเราแล้วจริงๆเนาะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ตั้งตาเราไม่คาดหวังและเราไม่รอคอยอ่ะ ทุกอย่างอ่ะโอ้โหมันดูเหมือน เราอาจจะเคยคิดแผนการนั้นเอาไว้มาก่อนแล้วอะว่าเราจะอนาคตของเราเราจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอนาคตที่คุณเคยฝันใฝ่เอาไว้หรือคุณเคยคิดว่าคุณจะต้องไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายในทันทีอ่ะโดยไม่ต้องรออนาคตอะไรให้เนิ่นนานแล้ว นะคะแล้ว คุณก็อาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นก้อนก้อนหนึ่งเลยนะถึงแม้มันจะก้อนไม่ใหญ่แต่คุณก็จะได้มีเงินเพิ่มเนี่ย เด็กถือเหรียญน่ะ เพราะนั้นให้คุณสำนึกรู้คุณนะคะกับสิ่งที่คุณได้มาถ้าเกิดว่าคุณได้มาเพราะคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยขอให้คุณกลับไปแก้บนหรือขอให้คุณกลับไปกราบไหว้บูชาแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคุณได้มาไม่ได้เพียงแค่คุณเก่งกล้าสามารถเพียงลำพังนะคะแต่คุณได้มาเพราะคุณได้เคยไปร้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอะไรอย่างเงี้ยให้กลับไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นด้วยนะคะบนอะไรไว้ก็ไปแก้ซะนะคะ Queen of Swords เนี่ยต่อไปนี้นะคุณจะแบบเป็นคนที่เฉิดฉายโดดเด่นแล้วก็ ไม่มีใครหน้าไหนนะคะกล้าที่จะมาแบบว่าหืออะไรกับคุณได้โอ้คุณดูแบบ แข็งแกร่งอะคือคุณสุดยอดอะต้องบอกว่าคุณสุดยอดจริงๆนะคะที่คุณแบบทำทุกอย่างแล้วคุณได้มาคุณเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ค่ะคุณเป็นคนที่อดทนเข้มแข็งแล้วก็ฝ่าฟัน มากๆนะคะจนประสบความสำเร็จและได้รับชัยชนะมาในวันนี้มันไม่ใช่คุณได้มาแบบฟลุกๆอะแต่ได้มาจากความสามารถและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรของแท้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปไม่ว่าคุณจะต้องไปเจอกับอะไรอีก ในภายภาคหน้านะ โอ้โห หนทางที่คุณผ่านมากว่าคุณจะแบบประสบความสำเร็จได้ มันช่างแบบโชคโชนแต่จริงๆมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรใดๆอีกในโอกาสข้างหน้าก็เป็นเรื่องจิบๆแล้วแหละต้องบอกอย่างนี้นะคะ เพราะอะไรต่อจากนี้ไปก็ขอให้คุณเป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วก็อดทนนะ แล้วสิ่งดีๆที่จะมาหาคุณอีกอะมันยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ The Magician อะคุณจะสามารถบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะคุณแบบเหมือนนักเล่นแร่แปรธาตุอะที่หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะ คุณจะได้ใช้ชีวิตนั่งโต๊ะทำงานแบบมีความสุขอะได้ชื่นชมความสวยงามของ แจกันดอกไม้หาดอกไม้มาปักแจกันนะคะ ได้มีเวลาชิลอะงานใหม่ที่คุณจะได้ทำอะคิดว่าคุณจะได้ไปสู่ตำแหน่งที่ดูแบบใช้แค่สติปัญญาความสามารถอย่างเดียวไม่ต้องลงมือทำอะไรให้หนักหรือเหนื่อยนะ แต่คุณจะเป็นนักแก้ปัญหานะคะ ที่ดูชาญฉลาดเพราะมีเครื่องหมาย infinity อยู่บนหัวเนี่ย และบางคนนะ คุณมีโอกาสมากๆเลยค่ะ ที่จะแบบได้แต่งงานด้วยอ่ะจะมีคน รักนะคะ เข้ามานะคะ ชอบพอคุณอาจจะเป็นในที่ที่คุณไปอยู่ใหม่ก็ได้ หรือถ้าคุณแบบมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย พอชีวิตคุณมีความมั่นคงมั่งคั่งแล้ว ยั่งยืนแล้ว ดูแบบเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์แล้วอ่ะเขาก็จะไม่ปล่อยให้คุณรอคอยเขานานนะคะ เพราะว่าคนที่ดีมีความสามารถมีความเก่งใครๆก็อยากได้นะ ใครๆก็อยากจะเป็นคู่ชีวิตด้วยอ่ะเนี่ย คุณจะได้เฉลิมฉลอง คุณจะมีงานเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ เพื่อต้อนรับ ตำแหน่งงานใหม่ของคุณนะคะ ที่ทำงานใหม่ของคุณนะคะ สังคมแวดล้อมคุณก็จะแบบร่วมแรงร่วมใจมาช่วยคุณทำงานมากๆนะคะ หรือบางคนถ้าคุณได้แต่งงานก็จะมีงานปาร์ตี้ที่เชิญญาติพี่น้องสังคมครอบครัวอะไรมาร่วมด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่คุณแบบ ผ่านทุกเรื่องมาแล้วที่เป็นความเจ็บปวดนับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่เจออะไรที่เจ็บปวดอีกต่อไปแล้วนะคะ ไม่ต้องรออะไรมากมายนะ มันเหมือนโชคชะตามันเคลียร์ให้คุณได้โดยปริยายอะเพราะนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ขอให้คุณแบบตั้งใจในการทำงานแล้วก็จริงจังกับการใช้ชีวิตของคุณนะคะ ให้คุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าหากคุณได้เข้าสู่ตำแหน่งใหม่หรือไปทำงานในที่ใหม่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางไป ก็ขอให้คุณศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ตั้งใจทำงานเอาจริงเอาจังกับการงานนั้นๆนะคะแล้วคุณก็จะไม่มีความทุกข์อะไรใดๆ จะไม่มีใครที่สามารถจะเข้ามาทำให้คุณทุกข์ได้ ถ้าที่เดิมแต่ก่อนคุณอาจจะแบบเคยเป็นคนที่มีความทุกข์เรื่องเพื่อนร่วมงาน คนที่ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนับจากนี้ไปคุณจะไม่มีดราม่าหรือมีใครมาแทงคุณหรืออะไรถ้ามีคนมาแทงคุณข้างหลังหรือทำอะไรกับคุณอ่ะคุณก็ ไม่น่าจะแบบมีดราม่าอะไรกับใครทั้งนั้นอ่ะเพราะคุณเป็นประเภทที่ใครทำอะไรไว้อ่ะคุณก็แบบปล่อยให้แบบโชคชะตามันจัดการหรือเล่นงานเขาเองอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะแบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็จริงจังกับการทำงานน่ะการงานของคุณมันก็จะผลิดอกออกผลนะคะแล้วก็ส่งผลให้คุณได้รับเงินก้อนใหญ่มาอยู่ในมือนะคะข้างหน้าหนทางข้างหน้าคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่จริงๆค่ะบางคนก็อาจจะแบบสามารถขายที่ขายทางขายบ้านขายรถหรืออะไรเข้ามาก็ด้วยก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้ที่ถูกหวยรวยเบอร์หรือไม่การงานใหม่ที่คุณได้ไปทำอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหมือนตัวเองถูกรางวัลที่1ก็ได้นะคะเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าโอ้ขอให้คุณมีความตั้งใจนะคะขอให้คุณไป เขาเรียกว่าบุกตะลุยกับการทำงานให้หนักให้มากนะคะแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะในการที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ fighting นะคะ fighting นะคะต้องบอกว่า fighting นะคะต้องบอกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ของอาจารย์นะคะขอให้คุณสู้แล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานด้วยแล้วคุณก็จะได้พบความสุขแล้วค่ะมีอะไรที่ขวางทางอยู่ข้างหน้าคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะขอให้คุณมีอิสรภาพทางความคิดอิสรภาพทางการเงินหรือมีอิสระในการที่จะ ทำงานของคุณให้เต็มที่ให้เต็มความสามารถของคุณต่อไปคุณก็สุขสบายแบบ happy happy แล้วล่ะค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องไปแล้วค่ะใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะปรึกษาปัญหาอะไรก็ได้หมดแหละนะคะตั้งแต่เรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพอะไรอาจารย์สามารถทำนายได้หมดนะคะสนใจนะคะรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนี้แล้ววันนี้อาจารย์คงต้องลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย